สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะบุคลากรครูในพื้นที่อำเภอแม่สอดร่วมกันจัดกิจกรรมวันครูประจำปี 2559 ที่วิทยาลัยการอาชีพแม่สอดค่ะ ที่หอประชุมวิทยาลัยการอาชีพแม่สอดนายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานในกิจกรรมวันครูประจำปี 2559 โดยมีบุคลากรครูในพื้นที่อำเภอแม่สอดเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงโดยพิธีในช่วงเช้าเริ่มด้วยพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์9รูป จากนั้นประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และร่วมกันถวายผ้าป่าครูสามัคคีและถวายภัตตาหารเครื่องไทยธรรมและปัจจัยตามลำดับจากนั้นเป็นพิธีแสดงมุทิตาจิตคารวะรดน้ำครูอาวุโสจำนวน 16 ท่านโดยมีนายสมนึกยุวพันธ์ครูอาวุโสนอกประจำการอดีตประธานคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 นำกล่าวคำฉันเพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์และเชิญผู้ร่วมพิธียืนสงบนิ่ง1 นาทีจากนั้นนายวัชรินทร์ใจยสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางซ่านครูอาวุโสประจำการนำกล่าวคำปฏิญาณจากนั้นนายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอดเป็นประธานมอบโล่และเกียรติบัตรให้แก่คณะครูสถานศึกษาผู้อำนวยการโรงเรียนตามลำดับและสำหรับคำขวัญวันครูประจำปี 2559 จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีความว่าอนาคตก้าวไกลด้วยครูดีมีคุณภาพ จากนั้นนายนิรันดร์หงสชาติประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเป็นผู้อ่านสารจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีความว่า
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 60 พุทธศักราช 2559 วันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2559 เนื่องในโอกาสวันครูวันที่ 6 มกราคม 2559 ที่เวียนมาบรรจบอีกเคารพหนึ่ง ผมขอส่งความระลึกถึงความปรารถนาดีพร้อมทั้งขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้แก่ครูทุกท่านทั่วประเทศ ครูเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งในการพัฒนาเด็กและเยาวชนของประเทศโดยครูเป็นผู้ทั้งให้ผู้ให้ที่ทำหน้าที่ให้ความรู้อบรมสั่งสอนรวมทั้งประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อให้ศิษย์เป็นคนดีคนเก่งดังนั้น วันครูจึงเป็นวันที่ศิษย์ทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันรำลึกถึงพระคุณของครูในฐานะปูชนียบุคคลซึ่งเป็นที่เคารพรัก และร่วมเชิดชู คุณงามความดีของครูทั่วประเทศที่ทำหน้าที่สำคัญด้านการศึกษาพัฒนาศิษย์ให้สมบูรณ์พร้อม ทั้งด้าน จิตใจอารมณ์และสติปัญญา ในปีพุทธศักราช 2559 นี้กระผม ได้มอบของขวัญวันครูครั้งที่ 60 โดยมีคำขวัญว่าอนาคตก้าวไกล ด้วยครูดีมีคุณภาพ ด้วยตระหนักถึงความสำคัญและการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในทุกๆด้านรวมทั้ง ให้การส่งเสริมพัฒนารักษามาตรฐานวิชาชีพและยกฐานะเป็นวิชาชีพชั้นสูง ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งด้านการทำงานสังคมและครอบครัวเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ และสร้างความก้าวหน้าในอาชีพ ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลอีกทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรด ดลบันดาลพระราชทานพรให้ผู้ประกอบวิชาชีพครูตลอดจนบุคลากรทางด้านการศึกษาทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงสัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทั่วกันและร่วมกันพัฒนาการศึกษาของไทยให้มีความเข้มแข็งตลอดไป พลประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี